สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับคุยข่าวอ่างทองครับพบกันสัปดาห์นี้ผมจักรวุฒิ ปุณวามระก็รับหน้าที่คนเดียวนะครับเพราะว่าน้องปอนไม่สบายซะแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ไม่สามารถมาบันทึกเทปรายการ อ่านข่าวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในสัปดาห์นี้นะครับก็วันนี้มีข่าวหลายข่าวทีเดียวนะครับที่จะมา คุยให้ฟังในสัปดาห์นี้ซึ่งก็ต้องขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังคุยข่าวอ่างทองรับชมกันอยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับสัปดาห์นี้พบคนเดียวเนาะ <laughs> ก็ ไปอบรมภาษาพม่ามาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีได้มาหลายคำเหมือนกันแต่ว่าคำที่อยากจะทักทายท่านผู้ชมนะครับก็คือมีนกะลาบาเบีย <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับน่าอ่ะมาข่าวแรกกันเลยนะครับในช่วงนี้ เริ่มจากวัดชัยโยวรวิหารครับเขาจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเป็นพระราชกุศลถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกานะครับท่านคุณหญิงจรุงจิตทีคระนางสนองพระโอษฐ์และรองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเป็นพระราชกุศลถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับณ วัดชัยโยวรวิหาร อำเภอชัยโย จังหวัดอ่างทอง พระสิทธิพัฒนาพรเจ้าวาดวัดชัยโยวรวิหารกล่าวว่าวัดชัยโยวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม และได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ปัจจุบันวัดชโยวรวิหารนะครับกำลังดำเนินการบูรณะซ่อมแซมศาสนสถานภายในวัดทั้งหมด โดยการบูรณะครั้งนี้เป็นการซ่อมแซมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์นะครับเนื่องจากเสนาสนะภายในวัดชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา ประกอบกับวัดตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งถูกน้ำท่วมบ่อยครั้งนะครับ ทำให้โครงสร้างเสียหายและกระแสน้ำกัดเซาะ ชั้นใต้ดินก็คาดว่าต้องใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ จากการบูรณะซ่อมแซมดังกล่าวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระมหากรุณาธิคุณรับโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ด้วยสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในครั้งนี้นะครับวัดชโยวรวิหารจึงได้จัดการบำเพ็ญกุศลเป็นพระราชกุศลถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อให้ประชาชนชาวไทยและชาวจังหวัดอ่างทองร่วมแสดงความจงรักภักดีและกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเคารพ ของประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับก็เป็น กิจกรรมข่าวคราวที่ได้นำมาให้ได้รับทราบกันเป็นข่าวแรกนะครับ วัดไชโยวรวิหารบำเพ็ญกุศลเป็นพระราชกุศลถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสเจริญพระชนมายุ แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ